ทิ้งเสียนั่นแหละกลับจะเป็นประโยชน์ ภิกขุทั้งหลายสิ่งใดไม่ใช่ของเธอ สิ่งนั้นเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละเสียแล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายอะไรเล่าที่ไม่ใช่ของเธอ ภิกขุทั้งหลายจักขุไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย จักขุนั้นอันเธอละเสียแล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายโสตะไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย โสตะนั้นอันเธอละเสียแล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายคานะไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย คานะนั้นอันเธอละเสียแล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายชิวหาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย ชิวหานั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายกายะไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย กายะนั้นอันเธอละเสียแล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายมโนไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย มโนนั้นอันเธอละเสียแล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนอะไรอะไรในแคว้นนี้ที่เป็นหญ้าเป็นไม้เป็นกิ่งไม้เป็นใบไม้ที่คนเขาขนไปทิ้งหรือเผาเสีย หรือทำตามปัจจัย พวกเธอรู้สึกอย่างนี้บ้างหรือไม่ว่า คนเขาขนเราไปหรือเผาเราหรือทำแก่เราตามปัจจัยของเขา ไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้า เพราะเหตุไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุว่าความรู้สึกว่าตัวตนของตนของข้าพระองค์ไม่มีในสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น จักขุไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นโสตะไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นคานะไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ชิวหาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น กายะไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น มโนไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอแล